ดูด่วนด่วนทีมชาติไทยโอกาสไปบอลโลกยังมี หลังฟีฟ่าเตรียมเพิ่มทีมเยอะมาก ด้านเจลีกพลาดเหลือเชื่อ เตรียมโดนปรับแพ้เกิดขึ้นได้ยังไง ติดตามในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยนะครับ คลิปนี้มาคุยเรื่องราวของทีมชาติไทยกันหน่อยนะครับ คุณผู้ชมครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าอย่างที่ทราบว่าในฟุตบอลโลกครั้งต่อไปที่จะจัดขึ้นเนี่ยเขามีการเพิ่มทีมเป็น 48 ทีมใช่ไหมแต่ทัพช้างศึกของเราเนี่ยน่าเสียดายนะครับ อดไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ หลังจากไม่ผ่านเข้าสู่คัดบอลโลกโซนเอเชียรอบ 18 ทีมสุดท้ายนะครับก็อย่างที่บอกว่าเราไม่ดีพอที่จะไปจริงๆทำให้ตอนนี้มันถึงเวลาที่สร้างทีมใหม่เพื่อเตรียมความพร้อมในฟุตบอลโลกครั้งต่อไปคือปี 2030 นะครับ ซึ่งเราต้องสร้างแล้วก็เรียกได้ว่าทำกันอย่างเป็นระบบระเบียบ ล่าสุดครับคุณผู้ชมอย่างที่ทราบฟุตบอลโลก 2026 เนี่ยเขาจะมีเพิ่มเป็น 48 ชาติใช่ไหม แต่จากการประชุมของฟีฟ่าล่าสุดเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจ เพราะมีการเปิดเผยว่าตอนนี้ฟีฟ่านะครับมีความคิดที่จะเพิ่มการแข่งขันฟุตบอลโลก 2030 จาก 48 เพิ่มเป็น 64 ทีมชาติ เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองการจัดทัวร์นาเมนต์นี้ครบ 100 ปีนะครับ เขาบอกว่าไอเดียนี้ถูกเสนอขึ้นในระหว่างการประชุมใหญ่ของฟีฟ่าครั้งล่าสุด และมีโอกาสเป็นไปได้ แต่เดี๋ยวทีมงานฟีฟ่าเนี่ยขอวิเคราะห์ข้อดีข้อเสียให้รอบด้าน ก่อนจะทำการลงมติตัดสินใจอีกครั้ง คุณผู้ชมครับ ถ้าเกิดเพิ่มเป็น 64 ชาติในบอลโลก 2030 เท่ากับว่าโควต้าเอเชียจะได้เพิ่มขึ้น ในบอลโลกครั้งต่อไปเนี่ยโควต้าเอเชียได้โควต้าลุยบอลโลกคือ 8 ทีมครึ่งใช่ปะถ้าเกิดเขาเพิ่มเป็น 64 ทีมก็จะได้มากกว่า 8 ทีมก็จะเป็น 10 กว่าทีม โอ้โห บอกเลยว่าทำให้ทุกชาติในเอเชียเนี่ยตาลุกวาว โดยเฉพาะของทีมชาติไทย แต่นี่บอกว่าการเพิ่มทีมมันก็ไม่การันตีว่าเราจะได้ไปบอลโลก ถ้าเกิดเรายังทำกันเหมือนเดิมนะครับ เราไม่ได้แบบทำการพัฒนาฟุตบอลแบบเป็นระบบระเบียบที่ชัดเจน เราจะมาหวังน้ำบ่อหน้าก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมุติว่ามันมีการประกาศว่าเพิ่มทีมจาก 8 เพิ่มเป็น 12 อะไรประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องจริงจังในการไปบอลโลกมากกว่าเดิม ถ้าเขาเพิ่มทีมและยังเป็นเหมือนเดิม เราก็ไม่มีทางได้ไปหรอกครับคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นเนี่ยให้จับตาดูเรื่องนี้ให้ดีแต่ถามว่าถ้าเกิดเป็นการเพิ่มทีมเนี่ยมันก็ส่งผลดีต่อชาติเล็กๆ อย่างทีมชาติไทยเราโอกาสมันก็มีมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดครับคุณผู้ชม ซึ่งเดี๋ยวรอถ้าเกิดมันสามารถที่จะคุยเรื่องนี้ได้แล้วก็ฟีฟ่าเขา confirm แล้วว่า 2030 บอลโลกจะมีเพิ่มเป็น 64 ชาติเนี่ย หลังจากนั้นเนี่ยค่อยมาว่ากันแต่ที่แน่เรื่องนี้มีโอกาสเกิดขึ้นแล้วครับโหติดตามนะแต่มันน่าจะเยอะผมว่าดีไม่ดีเนี่ยเดี๋ยวเขารอดูฟุตบอลโลกครั้งต่อไปก่อน48 ชาติเนี่ยดูว่ามันจะ work แค่ไหนถ้าเกิดมัน work เนี่ย ในวาระครบรอบ100 ปีอ่ะผมว่าเพิ่มแน่เป็น64 ชาติหลังจากนั้นมันจะโอ้โหแต่ผมว่าการแข่งขันเนี่ยเอาพูดตามตรงว่ามันอาจจะมีความเข้มข้นน้อยลง เพราะว่ามันจะมีทีมอะไรมาเข้ามาเยอะใช่ไหมมันจะไม่เหมือนแบบช่วงที่ผ่านมาแต่ไม่แน่เดี๋ยวรอดูแนวคิดของฟีฟ่าครั้งนี้แต่ที่แน่ถ้าเกิดมันเพิ่มเนี่ยทีมชาติไทยเราก็ได้ผลประโยชน์ครับได้ผลประโยชน์เป็นเรื่องดีมากๆเลยนะก็รอดูโห 2030 อ่ะคุณผู้ชมอีกกี่ปีอ่ะ อีกนานพอสมควรเลยนะอ่ะแต่ก็หวังว่าอยากให้เพิ่มทีม จะได้มีโอกาสคือถ้าเกิดเป็น8ทีมครึ่งเนี่ยโอกาสก็ยังยากอยู่หรือถ้าเกิดมันกลับไปเอาแค่4ทีมเนี่ยในโซนเอเชียเนี่ยโอกาสยิ่งยากเข้าไปใหญ่ อ่ะรอดูแล้วกันว่าสรุปแล้วจะเป็นยังไงนะครับจะเท่าเดิม48จะลดลง เหลือ24หรือจะเพิ่มขึ้นบน64ผมเชื่อว่าเดี๋ยวฟีฟ่าคงจะประกาศสำหรับฟุตบอลโลก 2030 นะครับอ่ะประมาณนี้และการเรื่องราวของฟุตบอลโลกนะครับย้ำอีกครั้งว่าสุดท้ายทีมชาติไทยเราก็ต้องพัฒนาก่อนจะไปบอลโลกชุดใหญ่ผมยังย้ำเสมอว่าเราต้องทำชุดเยาวชนให้แข็งแกร่งก่อนโดยเฉพาะชุด U17 ถ้าเกิดเราไปบอลโลกในครั้งนี้ได้บอลโลกชุดใหญ่เนี่ยค่อยมาว่ากันไปชุดเยาวชนก่อนนะครับแล้วก็ทำฟุตบอลไทยให้เป็นระบบระเบียบที่ดีเหมือนชาวบ้านเขาแล้วก็มุ่งมั่นพัฒนาเยาวชนผลิตนักเตะไทยขึ้นมาเยอะๆนั่นแหละนะครับจากนั้นคลิปนี้ปิดท้ายกันที่เรื่องราวที่โอ้โหต้องบอกว่าฮือฮาอย่างมาก มันเป็นควันหลงหลังจบศึกฟุตบอล AFC Champions League 2 รอบ 16 ทีมนะครับในเกมที่ซานเฟรเซ่ฮิโรชิมาเนี่ย เอาชนะไลออนซิตี้เซเลอร์จากสิงคโปร์ไปขาดลอยถึง6-1 แต่ล่าสุดมีรายงานว่าซานเฟรเซ่ฮิโรชิมาอาจจะถูกปรับแพ้ในเกมดังกล่าวนะครับเหลือเชื่อนะทีมจากเจลีกทีมนี้พลาดนะครับเขาไปส่งวาเลเร่เจอร์แมนกองหน้าชาวฝรั่งเศสลงสนามซึ่งคุณผู้ชมครับเจอร์แมนคนนี้เขาถูก AFC ลงโทษแบน3นัดจากความผิดพลาดที่เกิดขึ้นเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ตอนนั้นเนี่ย เจอร์แมนเนี่ยเขาเล่นในลีกออสเตรเลียกับมากาตูแล้วก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับการทะเลาะวิวาท ทำให้โดน AFC ลงโทษแบน3นัด หลังจากนั้นเนี่ยพูดตามตรงว่าเจอร์แมนเนี่ยก็ไม่เคยลงเล่นในรายการ AFC อีกเลยจนมาล่าสุดเนี่ยแหละในเกมที่ฮิโรชิมาชนะไลออนซิตี้เซเลอร์เนี่ย เจอร์แมนจะได้ลงและลงไปยิงประตูด้วย ตามกฎระเบียบเขาบอกว่าสำหรับการแข่งขันสโมสรอย่างเป็นทางการครั้งล่าสุดเนี่ยถ้าเกิดสมมติมันเป็นผิดกฎส่งนักเตะที่ถูกแบนลงสนามเนี่ย ก็จะโดนปรับแพ้ครับคุณผู้ชม ก็จะเป็น Lion City Sailor เนี่ยเป็นฝ่ายชนะฮิโรชิมา3-0 ในเกมแรก ซึ่งเดี๋ยวเขาน่าจะมีประกาศเร็วๆนี้นะครับรอดูเหลือเชื่อว่าทีมจากเจลีกจะผิดพลาดเรื่องนี้นะเดี๋ยวรอดูว่าฮิโรชิมาจะทำยังไงแต่ถ้าเป็นแบบนี้คุณผู้ชมครับผมบอกเลยนะที่2ที่เล่นที่ Lion City Sailor ที่สิงคโปร์เนี่ย ฮิโรชิมาจัดเต็มสกอร์ตามหลัง3ลูกเนี่ยทีมระดับเจลีกญี่ปุ่นเนี่ยชิวๆแต่ถ้าเกิดเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นจริงแล้วโดนปรับแพ้เนี่ย สิ่งที่เสียหายคือมันเสียหน้าครับคุณผู้ชม พอมันเสียหน้าปุ๊บเนี่ยเขาคงไประบายแบบเต็มที่ในนัดที่2โอ้โหแล้วลองคิดภาพถ้าเกิดฮิโรชิมาลงเล่นด้วยการที่ตามหลัง3-0เนี่ยเขาคงจะเร่งแบบหนักเลยนะ นะครับก็รอดูแล้วกันเรื่องนี้เดี๋ยวน่าจะมีข่าวอย่างเป็นทางการออกมาอีกหนึ่งทีจาก AFC นะครับอ่ะคลิปนี้ครับคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนเข้ามาพูดคุยกันได้ใน YouTube ของต้องซุยที่สำคัญกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับผมต้องพดุวัฒน์นะครับมุ่งสู่ 300,000 ซับไปด้วยกันฝากคุณผู้ชมด้วยคลิปนี้ไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ